เอาละคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันเช่นเคยนะฮะกับรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะวันหยุดแบบนี้คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะมีหัวข้อพูดคุยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็พาคุณผู้ชมนะฮะไปในต่างพื้นที่ด้วยไปลงพื้นที่จริงครับแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะที่ประจำอยู่นะฮะในทุกๆพื้นที่ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับชอบเทปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะดูย้อนหลังได้เลยผ่านทาง YouTube Channel ค้นหาคำว่า POLICE TALK นะครับหรือว่าทางแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งตอนนี้แฟนเพจของเรามีขึ้นเป็น Blue Tick แล้วนะครับคุณสามารถกดติดตามสั่นกระดิ่งนะฮะ live streaming แบบนี้จะได้ไม่พลาดนะครับทุกการติดตามเมื่อเราพูดคุยกับใครนะฮะจะมีหัวข้อเด้งขึ้นมาเลยครับซึ่งในวันนี้บอกคุณผู้ชมว่าเป็นอีกหนึ่งเทปครับที่เรามานอกสถานที่แล้วก็สุดพิเศษมากฮะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่ามีสถานีตำรวจนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่โอ้โหต้องบอกว่าธรรมชาติ แล้วก็ใกล้กับประชาชนมากๆด้วยครับและที่แห่งนี้ก็คือสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูนั่นเองครับที่นี่จะทำหน้าที่อะไรดูแลประชาชนกันอย่างไรรวมไปถึงโครงการดีๆอะไร ที่จะมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ซึ่งแน่นอนเราจะมาพูดคุยกันนะฮะกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาตอบคำถามของเราทั้งหมดในวันนี้ กับพื้นที่ของตำรวจนครบาล 9 แล้วก็สถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูนั่นเองครับวันนี้ผมอยู่กับพันตำรวจเอกสุธีพรหมมาลีครับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 นั่นเองครับพี่สุธีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งด้วยแล้วกันนะฮะแน่นอนครับก็พูดถึงสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูแล้วขออนุญาตย้อนหน่อยดีกว่าฮะพี่สุธีดูแลในส่วนของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 ปกติแล้วหลักๆเนี่ยทำหน้าที่ในส่วนไหนของทางกองบังคับการตรงนี้บ้างครับ
ครับอันดับแรกนะครับกองบังคับการตำรวจนครบาล 9นะครับรับผิดชอบทั้งหมด 10 สถานี
ครับ
นะครับ หลัก 2 หนองแขมหนองค้างพลู
อืม ครับ
ภาษีเจริญ
อืม
เพชรเกษม
ครับ
บางขุนเทียนบางบอน ท่าข้ามแสมดำและเทียนทะเลครับดูแล
อืม
10 สถานี 4 ถนนหลัก
ครับ
ถนนหลักก็คือถนนเพชรเกษม
ครับ
ถนนกาญจนาถนนเอกชัยและก็ถนนพระราม 2 ครับ
ก็เป็นเส้นที่คุณผู้ชมมาพูดถึงพระรามสองนี่ <laughs> หลายคนบอกบ่นอุบอิบกันเหลือเกินว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะมีการแก้ไขเรื่องของปัญหาการจราจรรถติดจริงๆเท้าความหน่อยได้ไหมฮะว่าเรื่องของการจราจรเนี่ยพอพูดถึงถนนกาญจนาภิเษกหรือว่าพระรามสองเนี่ยทำไมรถการจราจรถึงติดขัดกันส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ฮะ
คือตอนนี้กำลังมีการ ขยายสร้างทางยกระดับ
ครับอืม
นะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าการสร้างทางยกระดับต้องใช้เวลานะครับวันนี้จะทางยกระดับจะไปถึงจังหวัดสมุทรสาครเลยนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนก็จะได้ใช้รถได้สะดวกการไปเที่ยวไปพักผ่อนต่างจังหวัดแถว
ครับ อืม ครับ ครับ
ชะอำ
อืม
หัวหินนะครับอีกไม่นานนะครับก็จะสะดวกสบายนะครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะท่านรองสุธีบอกเองนะฮะรอติดตามอีกสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้มากๆเลยทีเดียวนะฮะทีนี้การดูแลในพื้นที่ของ10สถานีนะฮะรองสุธีมันมีความแตกต่างกันยังไงฮะแต่ละสนที่โอ้โหพอพูดถึงตำรวจนครบาล9เนี่ยดูแลพื้นที่10สถานีมันดูเหมือนเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ อันนี้ผมจะบอกเบื้องต้นก่อนตำรวจเรานะครับหน้าที่หลักๆจริงๆเลยก็คือป้องกัน
ครับ อืม
ปราบปราม
ครับ
แล้วก็บริการนะครับ
ครับ
แต่ถ้าแบบเอาแบบฟังแบบง่ายๆเลยคือบำบัดทุกข์
อืม
บำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับถ้าตามกฎหมายนี่ก็จะดูแลตามปวิอาญานะครับตำรวจทุกคนเนี่ย
ครับ
มีหน้าที่มีอำนาจในการสืบสวนติดตามคนร้ายได้หมดตำรวจไม่ว่าจะเป็นชั้นประทวนในตำรวจนะครับมีอำนาจตาม
ครับ
ประมวลวิธีพิจารณาความอาญา
ครับอืม
นะครับ หรือโดยธรรมชาติอะธรรมชาติก็ เราเป็นตำรวจก็ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเป็นตำรวจโดยธรรมชาติครับ
ครับ ครับก็คือดูแลด้วยแล้วก็บังคับใช้กฎหมายไปด้วยอืม
ครับดูแลตอนนี้คือนครบาล9เนี่ยก็ถือเป็น1ใน3ของฝั่งธนเรานะครับ
อืม
มีนครบาล7นครบาล8นครบาล9 นครบาล9เนี่ยเราดู10สถานีก็คือจะติดทะเลด้วย
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าท่านผู้บังคับการเนี่ยมอบหมายให้ผมดูแค่2โรงพัก
ครับ
2สน.
อืม
นะครับอีก8สน.เนี่ยจะมีรองผู้บังคับการท่านอื่นที่ไปคอยกำกับดูแลส่วนท่านผู้บังคับการเนี่ยท่านดูแลทั้งหมด10สน.เลยนะครับผมเนี่ยจะดูแลสน.หนองค้างพลูแล้วก็สน.หนองแขม
ครับ ครับ
ก็คือจะติดต่อกับเขตทางกระทุ่มแบนนะครับตำรวจภูธรสมุทรสาครก็คือภาค7นี่เองนะครับแล้วก็จะมีของสภ.นะครับโพแก้วจังหวัดนครปฐม
อืม ครับ อืมซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกันใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ครับแล้วในส่วนของหนองค้างพลูตรงนี้ครับทำไมท่านรองสุธีมาดูแลแล้วเห็นเมื่อกี้ถามกันหลังกล้องด้วยว่าอุ้ยมันเป็นพื้นที่ที่จริงๆอยากให้คุณผู้ชมลองเดี๋ยวเราจะเห็นเราจะทำภาพคุณผู้ชมเห็นนะฮะว่ามันเป็นพื้นที่ที่พัฒนาขึ้นมาตอนนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการขยะหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ท่านรองพอเล่าในพื้นที่ของสน.หนองค้างพลูให้หน่อยนะฮะ
คือพื้นที่หนองค้างพลูเนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่คล้ายๆกับภูบาล
ครับ
เป็นพื้นที่ที่อะไรอ่ะมันกึ่งๆระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสวนมีอะไรอย่างข้างๆโรงพักเราก็จะมีสวนกล้วยไม้
อืมอืมอืม ครับ อืม ครับ
นะครับความเจริญต่างๆก็จะน้อยนะครับ
อืม
ก็กำลังขยายอยู่ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าความเจริญเริ่มขยายออกมานะครับจุดเด่นสำคัญในหนองค้างพลูเนี่ย
ครับ
อันดับหนึ่งเลยน่าจะเป็นโรงขยะ
อืม
นะครับโรงกำจัดขยะของกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
นะครับซึ่งโดยรอบเนี่ยก็จะมี คนมาเก็
ครับ
บของมีชุมชนอะไรต่างๆที่ว่าค้าของเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
อันนี้คือจุดเด่นเลยของ
เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ฮะ
ครับแล้วตั้งแต่พอมีสน.หนองค้างพลูมาเนี่ยทราบมาว่ามันก็จะมีการจัดการที่เปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ที่ท่านมารับราชการที่มาดูแลในพื้นที่ของหนองค้างพลูตั้งแต่เริ่มต้นมากี่เดือนแล้วนะครับท่านรองสุธี
ครับ ผมได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2516 นะครับพร้อมกับผู้กำกับพันตำรวจเอกไพโรจน์นาเมืองรักนะครับท่านเป็นผู้กำกับหนุ่มนะครับท่านก็มาพัฒนานะครับโรงพักจริงๆของสน.หนองค้างพลูเนี่ยจะอยู่ในเรื่องความเจริญอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเทียบระดับในนครบาล
ครับผม อืม ครับ อืม
9ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ลำดับท้ายๆนิดนึงนะครับแต่ผู้กำกับไพโรจน์เนี่ยมาพัฒนาเยอะมาทำห้องนะครับห้องประชุมดูแล
ครับ
สวัสดิการต่างๆ
อื
ให้กับข้าราชการตำรวจนะครับทุกคนก็เกิดขวัญกำลังใจแล้วก็อยากที่จะ
ม
ทำงาน
ครับ
ดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดพูดง่ายๆมันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณเห็นภาพเนี่ยเราอาจจะขึ้นเป็นแมปให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะในหน้าจอที่คุณผู้ชมชมอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่พอทีมงานเราเข้ามาในตอนแรกเราก็แอบตกใจว่าเฮ้ยเป็นพื้นที่ที่มาไกลเหมือนกันท่านรองฮะเราก็มี อะไรนะสวนกล้วยไม้เราก็แอบแปลกใจแล้วโอ้เขามีสวนกล้วยไม้แต่ที่ชอบนั่นก็คือเรื่องของการจัดการขยะนี่แหละที่รู้สึกว่าทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเหมือนมีอาชีพแล้วก็มีมากขึ้นกับเรื่องของสิ่งที่บางคนอาจจะมองข้ามไปเรื่องของขยะนั่นเอง
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วอย่างเรื่องของปัจจุบันนะครับในพื้นที่ของสน.ที่ทางด้านของรองสุธีดูแลนี่อาชญากรรมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นหลักๆบ้างฮะในพื้นที่ตรงนี้
คืออาชญากรรมหลักๆนะครับของ หนองค้างพลูเอาทั่วไปก่อนนะครับตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลย
ครับ
อาชญากรรมจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อืม
ดั้งเดิมเลยนะครับเรื่องการอะไรอ่ะทำร้ายร่างกายกันนะครับเรื่องร่างกายเรื่องชีวิตนะครับเรื่องทรัพย์
ครับ ครับ
นะครับก็ในฝั่งของฝั่งธนเรานะครับก็ยังเป็นสภาพเหมือนกับว่าภูบาลอยู่นะครับอาชญากรรมตอนนี้นะครับในอดีตก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยที่บอกลักวิ่งชิงปล้นอะไรต่างๆนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาชญากรรม
ครับ อืม
Online นะครับประชาชนเนี่ยสามารถจะไปแจ้งได้ทุกที่นะครับตรงไหนสะดวกก็จะไปนะครับของเราเนี่ยสน.หนองค้างพลูเนี่ยจะอยู่เข้ามาลึกนิดนึงนะครับก็จะได้รับแจ้งปริมาณไม่มากนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับอืม
ก็ในตอนนี้ท่านผบ.ตร.นะครับท่านก็ออกแคมเปญมานะครับไม่เชื่อนะครับไม่รีบไม่โอน
ครับ
นะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับอย่าไปเชื่อนะอย่ารีบนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งรีบโอน
อืม ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นอาชญากรรมที่พวกเราทุกคนก็กำลังเจออยู่นะครับ
อ่า
ก็และที่ผมได้ข่าวมาใหม่นะครับตอนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ทางตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการปรึกษาหารือกันนะครับต่อไปเนี้ยคนที่ทำธุรกรรม 50,000 เขาจะต้องมีการ
ครับ
ถ่ายภาพ
อื
มีแอป
ม
แสดงหน้านะครับซึ่งผมได้คุยกับผู้จัดการแบงค์ไทยพาณิชย์นะครับ
ครับ
ที่ เพชรเกษม114นะครับท่านบอกว่าคิดว่าอีกไม่นานนะครับต่อไปเนี้ย
อืม
เมื่อมีการโอนกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะน่าจะตามได้ง่ายนะครับ
ก็จะได้รู้ว่าคนที่เราโอนไปหรือเราโอนไปให้เขาเนี่ยคือใครยืนยันเป็นการยืนยันตัวตนนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
ครับผมทีนี้ทราบมาด้วยฮะว่ารองสุธีเนี่ยได้ อีกหนึ่งรางวัลที่ในการลงพื้นที่คิดว่าเป็นการทำงานเชิงรุกแล้วกันนั่นคือทำดีมีรางวัลซึ่งทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการนำเสนอข่าวไปแล้วด้วยเหมือนกันในเรื่องของเหตุการณ์วันนั้นพอเล่าคร่าวๆให้ทางรายการเราฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในวันนั้นที่ทำให้ทางท่านรองผู้บังคับการเนี่ยได้รับรางวัลทำดีมีรางวัลในวันนั้นนะ
ครับ ครับก็ผมก็นำแนวทางของท่านผบ.ตร.นะครับ
ครับ
เป็นตำรวจมืออาชีพ
อืม
ทำงานเชิงรุกเพื่อความสงบสุขของประชาชนนะครับ
ครับ
การทำงานเชิงรุกของผมก็คือ พบปะประชาชนนะครับเราทำงานเชิงรุกเราอยู่พื้นที่เราก็ไปพบปะประชาชนมีการแจกนำบัตรนะครับเนี่ยนะครับขออนุญาตนะฮะในนำบัตรนี้นะผมจะไปแจกนำบัตรในพื้นที่นะครับก็วันนั้นก็ประมาณสัก2
อืม อืมอันนี้ผมได้มาเหมือนกันคุณผู้ชมครับ <laughs> ครับ
เดือนที่แล้วนะครับก็ไปแจกนำบัตรในร้านรุ่งฟ้า
ครับ อืม นำบัตรอย่างนี้คุณผู้ชมครับเนี่ยสีเขียวอย่างนี้เลยฮะ
นะครับ สีเขียวฮะเขียวฝากถึงด้วยนะครับสีเขียวนี่คือหมายถึงว่าผ่านตลอดนะครับ
ครับ อ๋อ <laughs> มีนัยยะสำคัญมีความหมาย
เขียวผ่านตลอดสีเขียวเหนียวซับนะครับแล้วก็ผ่านตลอดนะครับ
ครับ อืม
ก็ไปแจกนำบัตรที่ รุ่งฟ้า
ครับ
อาหารทะเลไปร้านอาหารทะเลที่แถวเทียนทะเล
เป็นร้านอาหารอืม ครับ อืม
นะครับก็ไปแจกนำบัตรแล้วเขาก็เก็บนำบัตรไว้ประมาณสักเดือน2 เดือนแล้วปรากฏว่าคืนนั้นประมาณสักเที่ยงคืนกว่าหลังจากที่ผมไปตรวจ
อืม ครับ
เนี่ยผมจะตรวจเกือบทุกโรงพักอ่ะการไปตรวจผมเนี่ยไม่ได้ไปจับผิดนะ
ครับ
ไปตรวจไปให้กำลังใจตำรวจว่ายังมีผู้บังคับบัญชา
อืม เป็นยังไงมีขาดตกบกพร่องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือลักษณะไปให้กำลังใจตำรวจเราคือจริงๆตำรวจเราตอนนี้ก็งานเยอะ
อืม ครับ
นะครับไปให้กำลังใจกันนะครับไปสร้างขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็ให้ตำรวจเราตื่นตัว
ครับ
ก็ไปหลังจากที่ผมตรวจกลับบ้านประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆมีสายโทรมา ก็บอกว่าเนี่ยเขาเคยรับนำบัตรเพราะผมเนี่ยเคยไปบอกเขาว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือ
อืม ครับ
นะครับ15 นาทีสำหรับ อะไรอะเหตุทั่วๆไปนะครับ
อืม
ถ้ามีเหตุปุ๊บเนี่ยให้แจ้ง191 อย่าเพิ่งโทรหารองสุธีนะครับให้โทร191ก่อนเพราะตำรวจเราจะ
ครับ
ปฏิบัติงานกันเป็นระบบ
สมมุติเจอเหตุลักชิงวิ่งปล้นต่างๆนู่นนี่นั่นหรือว่าเจอคนร้ายหรืออุบัติเหตุโทร 191ก่อน15 นาที
ทุกเรื่อง ครับ 191ก่อน 15 นาทีถ้าตำรวจยังไม่มา
ครับ
โทรหารองสุธีได้
อืม
ไม่ใช่รองสุธีจะมานะครับรองสุธีจะ
<laughs>
ไปเร่งรัดให้ว่าเหตุใดทำไมตำรวจเรายังไม่มานะครับ
ครับ อืม
แต่ถ้ามาเองได้ก็จะมาแต่จริงๆโดยหลักวันนี้เราจะให้ตำรวจเราทำงานเป็นระบบของตำรวจเรานะครับ
ครับ ครับ
15 นาทีในเหตุการณ์ทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอาวุธมีดอาวุธปืนเช่นว่าอาจจะมีผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย
อืม
เสียชีวิต
ครับ
นะครับ5นาทีพอนะครับเมื่อแจ้ง191แล้วเนี่ย5นาทียังไม่มาโทรหารองสุธี
อืม เรียกว่าเป็นเหตุฉุกเฉินก็คือโทรหารองสุธีได้ไหมสมมติฮะตอนนั้นคุณผู้ชมต้องโทรก่อนนะคือโทร191 ไปก่อนต้องไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วก็ดูว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาถึงพื้นที่หรือยัง
ถูกต้องครับ 191 ครับในเขตนครบาล9นะครับ
ถ้า อืมครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยคือถ้าท่านอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ท่านต้องการความช่วยเหลือท่านโทร191ได้เลย
อืม
191เนี่ยจะไปติดที่ ในเขตเมือง
ครับ
แล้วที่เมืองเนี่ยเขาอย่างเช่นว่านครปฐมเนี่ย
ครับ
นะครับท่านอยู่แถวนครชัยศรีท่านเกิดเหตุต้องการความช่วยเหลือท่านโทรไปเลย
อืม ครับ
191เนี่ยจะไปติดที่นครปฐมแล้วเขาจะมาแจ้งที่ นครชัยศรี
อื
นะครับแล้วตำรวจก็จะมาถึงที่เกิดเหตุ
ม ครับ
โดยเร็วที่สุด
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นนครบาล9เราจะ15นาทีนะครับ
อื ม ทีนี้ปุ๊บเราโทรไปเหตุการณ์วันนั้นฮะที่ร้านน้องฟ้าก็คือเขาก็โทรศัพท์เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วปรากฏว่ายังไงต่อฮะลองดูที
คือที่นั่นเขาบอกว่าเขาไปแจ้งที่โรงพักอื่นจริงๆเหตุไม่ได้เกิดที่โรงพักเรา
อืม ครับ
ไม่ได้เกิดเหตุในนครบาลเกิดเหตุในพื้นที่สภ.โคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ไปแจ้งแล้วตำรวจก็รับแจ้งเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวก็จะมาดำเนินการให้แต่ว่าในการแจ้งเนี่ยน้องคนนี้อายุไม่ถึง
อืมอืมอืม ครับ อื
20ก็มีความหวาดกลัวภัยคือคุณแม่เนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อก็อาจมีอาการคลุ้มคลั่งเล็กน้อย
ม ครับ
นะครับและมีอาวุธปืนด้วยซึ่งน้องเนี่ยก็ทราบข่าวมาจากทาง อะไรอะทางสื่อมวลชนต่างๆมีการคลุ้มคลั่งยิงกันแล้วก็ฆ่าในครอบครัวอะไรต่างๆก็เกิดมีความกลัว
อืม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  พอเห็นเหตุการณ์ยิงใช่ ครับ
ก็ได้แจ้งไปแล้วแล้วตำรวจก็ที่โรงพัก โคกขามเนี่ยก็เดี๋ยวบอกจะมาให้นะครับแต่ว่า
อืม
ก็ยังหวาดกลัวอยู่นะครับทางสภ.โคกขามเนี่ยบอกเดี๋ยวจะมาดูให้นะครับแต่ว่าขณะนั้นน่ะยังไม่มานะครับผมก็เลย
ครับ
แจ้งไปที่สน.เทียนทะเลนะครับว่าเนี่ยตอนนี้มันที่พื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยทางโคกขามเนี่ยเขายังมาไม่ถึงนะครับเราก็ไปดูก่อนนะครับปรากฏว่าพอตำรวจ
อืม ครับ
ของเราเนี่ย ร้อยเวรป้องกันปราบปรามไปดูนะครับถึงที่เกิดเหตุก็พบกับ
ครับ
ตำรวจสภ.โคกขามนะครับ
อืม
ซึ่งก็ได้ปรึกษาหารือกันเพราะว่าทางโคกขามเองก็เป็นตำรวจภูธรนะครับยุทธวิธีอะไรต่างๆการปฏิบัติความพร้อมเนี่ยอาจจะสู้นครบาลไม่ได้
ครับ อืมเราก็คือทางเทียนทะเลคือใส่ชุดเกราะไปเต็มร้อยเลย
นะครับ เตรียมมาแล้วเราเตรียมใส่เสื้อเกราะเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นไปเจรจานะครับทางคุณพ่อของน้อง
<laughs> ครับ อืม
ก็ยอมแต่โดยดีนะครับมอบอาวุธปืนให้ก็จบแล้วก็
อื ม
ท่าน ผบ.ตร.ท่านทราบข่าวนะครับท่านก็เลย
ครับ
มีดำริแล้วก็มอบรางวัลให้กับข้าราชการตำรวจผมเองก็ไปเป็นสักขีพยานเป็นผู้ที่ว่าเป็นจุดเริ่มนะครับ
ครับ อืม ครับซึ่งก็ตามข่าวคุณผู้ชมครับเราได้มีการนำเสนอไปแล้วนั่นก็คือทำดีมีรางวัลครับที่มีการจัดเป็นประจำอยู่แล้ว ทุกๆต้องบอกทุกๆไตรมาสอาจจะเป็นทุกๆเดือนเลยคุณผู้ชมครับเมื่อเจอเหตุการณ์ที่จริงๆไม่เพียงแต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นนะฮะพี่น้องประชาชนนะครับที่ทำความดีนะฮะแล้วก็มีเรื่องส่งมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราก็จะมีการคัดเลือกเหมือนกันคุณผู้ชมครับแล้วก็เราก็จะมีการมอบรางวัลโดยผบ.ตร.นะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์เนี่ยที่มอบรางวัลทำดีมีรางวัลเป็นทุกๆโครงการทุกๆครั้งทุกๆเดือนเลยจริงๆคุณผู้ชมครับอย่างเรื่องของโครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการผมเชื่อว่าน่าจะสร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องตำรวจด้วยเพราะว่าทำเหมือนเราทำดีไปแล้วเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฟ้ามีตาท่านผบ.ตร.มองเห็น
ครับ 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 ครับ
เราก็รู้สึกว่าเรามีขวัญกำลังใจเหมือนกันนะ
ครับ
ครับทีนี้ปุ๊บมีอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับที่เราทราบมานั่นก็คือเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเข้ารายการคุณผู้ชมครับรองสุธีก็มีเปิดนะฮะแอปพลิเคชัน TikTok นะฮะซึ่งคุณผู้ชมอาจจะมีผ่านตากันมาบ้างแล้วนะฮะนั่นก็คือช่องที่มีชื่อว่าพันตำรวจเอกสุธีพรหมมาลีนะครับคุณผู้ชมครับที่ไปติดตามเรื่องราวของ TikTok นะฮะอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้คุณผู้ชมครับเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะเอ้ย รองผู้บังคับการเข้าไปหาประชาชนแบบนี้เลยเหรอพอท่านพอจะเล่าเรื่อง TikTok ของช่องของท่านให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ท่านผบ.ได้บอกไว้นะครับเป็นตำรวจมืออาชีพ
ครับ
ทำงานเชิงรุก
อืม
เพื่อความสงบสุขของประชาชนนะครับเราต้องทำงานเชิงรุกเข้าหาประชาชนนะครับประชาชนบางครั้งเนี่ยก็มีความอะไรอะ
ครับ
เห็นตำรวจแล้วบางครั้งก็กลัวตั้งแต่เด็กๆแล้วบางท่านเนี่ยพ่อแม่เห็นเด็กร้องก็จะบอกว่า
อืม <laughs> หลอกแจ้งตำรวจครับ
หลอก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 ว่าเดี๋ยวให้ตำรวจจับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือผมก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึงการทำงานตำรวจ
ครับ
นะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจเรานะครับ
อืม
แต่แล้วที่จะฝากอีกสักเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาการเกิดอาชญากรรม
ครับ
นะถ้าเกิดอาชญากรรมเนี่ยมันจะมีปัจจัยอยู่4อย่างนะครับก็คือเรื่องในใจคือถ้าใจร้ายหมายถึงว่าคนคิดร้ายจะทำนะครับกับจะทำอยู่แล้ว
ครับ อืม จะทำอยู่แล้วคุณคิดจะทำอยู่แล้วอืม
กับมีโอกาส
ครับ
ถ้าเกิดว่า ปัญหาเนี่ยที่จะเกิดอาชญากรรมเนี่ยจะมีแค่หนึ่งส่วนแค่นั้นเองก็คือหมายถึงว่าคนเนี่ยตั้งใจใจร้ายที่ว่า
อืม
คนร้ายอยากจะทำแล้วมีโอกาส
ครับ
นะครับเห็นไหมครับถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะเกิดเหตุแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ใจไม่ดีใจร้ายแต่ว่าไม่มีโอกาสเหตุก็จะไม่เกิดแต่ถ้าคนจิตใจดีถึงแม้ว่ากระเป๋าตังหล่นนะครับอันเนี้ยคือจิตใจดีมีโอกาสเขาก็ไม่กระทำความผิด
อืม ครับ อืม ครับหรืออาจจะหยิบมาก็คือส่งสถานีตำรวจแค่นั้นเองอืม
นะครับ ใช่ใช่อันนี้ผมจะบอกให้ฟังว่าคือตำรวจเราเนี่ยก็คือต้องตัดโอกาส
อืม
เราจะตัดโอกาสผู้ร้ายนะครับด้วยการตรวจตราตำรวจเราเนี่ยก็จะตรวจป้องกันเหตุซะส่วนมากนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุนะครับอันนี้ก็ฝากว่าพี่น้องประชาชนไว้ครับ
ครับ ครับ พอเหมือนบางคนเห็นตำรวจตรวจตราอยู่ก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเราทำความผิดหรือเปล่าก็จะมีความแบบแอบกลัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตำรวจเนี่ยเราอยากจะเข้าถึงและเข้าใกล้ประชาชนจริงๆคุณผู้ชมครับไม่เพียงแต่แค่ไป
ครับ
เรียกว่าไปบังคับใช้กฎหมายนะจริงๆเราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปตั้งใจที่จะหนึ่งคือไปพบปะประชาชนด้วยแล้วก็ไปเข้าถึงประชาชนว่าไม่ต้องกลัวตำรวจคือมีเรื่องเหตุด่วนอะไรแล้วก็มาแจ้งตำรวจได้เลย
ครับ ครับ
คอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเอง
อีกส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยเราก็ต้องช่วยกัน
ครับ
นะครับอยากให้จริงๆแล้วประชาชนเนี่ยก็คือตำรวจแล้วแหละ
อืม
นะครับในปัจจุบันนี้เราก็จะมีเขาเรียกอะไรคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามตำรวจ
ครับ อืม ครับ
นะครับตามสถานีต่างๆตามกองบังคับการตามกองบัญชาการภาคนะครับ ซึ่งประชาชนเหล่านี้ท่านก็จะมาช่วยตำรวจเราบางครั้งตำรวจเราก็ยังขาดแคลนอะไรบางส่วนนะครับก็จะมาช่วยรวมทั้งเป็นที่ปรึกษาก็จะมี
อืม ครับ ครับ
นะครับนี้ต้องขอบคุณทางพี่น้องประชาชนนะครับที่ช่วยเหลือทางตำรวจอยู่
ครับ
นะครับก็ช่วยเป็นหูเป็นตามีอะไรนะครับในตำรวจนครบาล9เนี่ยก็ โทรแจ้ง191 นะครับตำรวจทั้ง10สถานีเราเนี่ยนะครับก็จะรีบมานะครับภายใน15นาที
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิน15นาทีแล้วก็โทรหา
โทรหารองสุธีครับ
รองสุธีได้เลยครับ
<laughs> ตามคอนเซปต์เลยฮะรองสุธีครับ
ครับแต่ถ้ามัน จะได้รับอันตรายถึงชีวิตเนี่ย
ครับเร่งด่วน
อันนี้มันเร่งด่วนแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็5นาทีนะครับได้โทรหาผมได้เลยนะครับ
อืม ครับ อืมทีนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งผมอยากทราบว่าในพื้นที่ที่พอเราอยู่ใกล้ประชาชนอย่างพื้นที่ที่เป็นตำรวจนครบาลหนองค้างพลูเนี่ยเรามีโครงการอะไรที่เข้าไปกับทำงานร่วมกับประชาชนบ้างไหมครับ
มีครับอันนี้ก็คือตอนนี้อย่างเช่นว่าในชุมชนกองขยะเนี่ยเราก็จะดูเรื่องยาเสพติด
ครับ อื
นะครับก็จะมีเด็กบางครั้งเนี่ยเด็กเขาก็จะแบบเด็กน้อยๆอะไรเนี่ยที่ว่ายังพ่อแม่ไปทำงานไม่มีใครดูแลเขาจะมีสถานที่ว่ารับเลี้ยง
ม ครับ อืมครับ ครับ
นะครับอยู่ที่ชุมชนกองขยะเลย
อื
แล้วตำรวจเรานี่ก็จะไปให้ความรู้ไปที่เนี่ยจะเป็นชุมชนตัวอย่างในเรื่องของยาเสพติดนะครับโดยท่านผู้กำกับท่านรองธีรชัยเด็ดขาดนะท่านรับผิดชอบเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับโดยจะมีท่านผู้การนะครับท่านอำนวยการดูแลให้เกิดความสงบสุขนะครับดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ม ครับ อืม ครับ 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 โดยส่วนตัวรองสุธีเองคิดว่าตั้งแต่เรามีการแบบปลดล็อกเรื่องของ ยาเสพติดอย่างกัญชาหรือกระท่อมอย่างเงี้ยคิดว่าปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของตำรวจนครบาล9มันมีเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ตอนนี้นะครับก็ มันก็มีปกตินะครับมันไม่มากขึ้นไม่น้อยลงเพราะเราก็ทำงานอยู่ตลอดนะครับจับแต่เราก็ต้องพยายาม
อืม ให้ความรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ให้ความรู้จริงๆอ่ะให้ความรู้เป็นส่วนมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ชี้ช่องทางว่าการเสพยาเสพติดเนี่ยมีแต่ผลร้ายมากกว่าผลดี
ครับ
นะครับผลดีแทบจะไม่มีเลย
อืมจริงคุณผู้ชมครับ
นะครับ ก็จริงๆพอแล้วผมไปสอนเด็กนะ
ครับ
ผมก็จะบอกว่ายาเสพติดเนี่ยเหมือนขี้
<chuckles> ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าขี้เนี่ยมันก็คือใครไปแตะเนี่ยมันก็เหม็นไม่ว่าเจ้าหน้าที่เองตำรวจเองเนี่ยผมบอกว่าคือถ้าใครไปแตะคุณไปรับเงินมา
มันก็เหม็น อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะมันจะติดตัวคุณไปถึงว่าตอนแรกอาจจะมีใครรู้แต่ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะรู้คุณไปไหนเนี่ยพอรู้ปุ๊บก็ใครเขาก็รังเกียจทุกคน
ครับ กลิ่นมันออกใช่ไหมครับอืม ครับ
นะครับ
ผมชอบวลีนี้ของรองสุธีมากเลยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะพอยาเสพติดมันหาได้ง่ายขึ้นผมเข้าใจนะครับว่าด้วยความที่พอปลดล็อกไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือกระท่อมอะไรก็แล้วแต่กลายเป็นว่ายาเสพติดประเภทอื่นมันก็หาได้ง่ายคุณผู้ชมครับลองนึกถึงคำนี้ของรองสุธีไว้นะฮะยาเสพติดคือขี้ยังไงติดตัวคุณไปนะฮะยังไงสุดท้ายกลิ่นมันก็ออกอยู่ดีท้ายที่สุดฮะรองสุธีฝากถึงพี่น้องประชาชนครับในเรื่องของอาชญากรรมหรือว่าพื้นที่ที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ฮะในเรื่องของการดูแลตัวเองยังไงให้ปลอดภัยจากอาชญากรรมเนี่ยครับ
คือถ้าเอาอาชญากรรมตอนนี้ที่เป็นที่นิยมเลยนะครับก็คือ อาชญากรรม Online เนี่ยก็คือไม่เชื่อ
ครับ
นะครับ ไม่รีบไม่โอน
อืม
อันนี้ท่านผบ.ตร.ฝากไว้นะครับแต่ในส่วนของตำรวจนครบาล 9 เองเนี่ยนะครับท่านผู้บังคับการเนี่ยท่านก็มีวิสัยทัศน์ของท่านนะครับก็คือเคร่งครัดวินัยรับใช้ประชาชนดำรงตนในยุติธรรมนะครับมาแจ้งความเนี่ยครับเราก็จะ
ครับ
ให้ประชาชนสบายใจไม่ต้องเอาใครมาฝาก
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยไม่เรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะโทรหาท่านผู้กำกับนะครับหรือผมนะครับหรือถ้าไม่เรียบร้อยก็โทรท่านผู้การได้
ครับ
นะครับก็จะดูแล อำนวยความยุติธรรมให้เคร่งครัดวินัยรับใช้ประชาชนดำรงตนในยุติธรรมท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ครับ
ครับยังไงฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะใครที่ไปในพื้นที่ของตำรวจนครบาล 9แล้วก็เห็นนามบัตรนี้รองสุธีจะไปลงพื้นที่บ่อยๆนะคุณผู้ชมครับสามารถตามขั้นตอนตามคอนเซปต์เลยนะฮะ15 นาทีแจ้งความถ้าเกิดเจอเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับต่างๆที่ไม่ได้เป็นเหตุฉุกเฉินนะคุณผู้ชม15 นาทีถ้าเกิดสมมติว่าโทรเข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ถึงสถานที่คุณผู้ชมครับโทรหารองสุธีนะฮะแล้วก็รวมไปถึง5
ใช่
นาทีถ้าเกิดเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆมีตีรันฟันแทงหรือฆ่ากันตายหรือต้องการส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมครับ5 นาทีไม่เจอโทรหารองสุธีเหมือนกันแล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะติดตามนะครับช่องทางทางด้านของแอปพลิเคชัน TikTok นะครับที่พันตำรวจเอกสุธีพรหมมาลีนะฮะคุณผู้ชมอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงรองผู้บังคับการนะฮะตำรวจนครบาล 9มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเห็นเลยนะฮะว่าภาพความน่ารักของรองสุธีกับคือจริงๆผมบอกเลยส่วนตัวคือผมไม่ค่อยเห็น
ครับ
ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปถึงประชาชนขนาดนี้เหมือนกันจริงๆคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงฝากกดติดตามด้วยแล้วกันและท้ายที่สุดแน่นอนนะฮะผ่านรายการ Police Talk ด้วยนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางช่องสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็แฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเทปหน้าเราจะไปพูดคุยเรื่องอะไรกับใครกันต่อคุณผู้ชมครับรอติดตามกันได้เลยนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับทั้งทางแฟนเพจหน้าจอโทรทัศน์แล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์ policetv.tv ด้วยละกันนะครับและวันนี้แน่นอนนะเราจะพาคุณผู้ชมนะทิ้งท้ายรายการไปติดตามบรรยากาศรอบๆของสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูแล้วก็พาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามคลิปน่ารักน่ารักของรองสุธีไปรู้จักตัวตนของรองสุธีมากยิ่งขึ้นในช่วงท้ายรายการกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมแล้วก็รวมไปถึงพันตำรวจเอกสุธีพรหมมาลีนะฮะท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9นะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสุธีพรหมมาลีรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9นะครับ รับผิดชอบ กำกับดูแลสน.หนองค้างพลูนะครับวันนี้เราจะพา มาดูที่สน.หนองค้างพลูนะครับการปฏิบัติงานของสน.หนองค้างพลูเป็นยังไงครับเชิญนะครับ อันนี้เรามาที่นะครับจุดแรกเนี่ยเราจะมาแจ้งความนะครับวันนี้เรามี ร้อยตำรวจโทหญิงสุทธดานะครับเป็นนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นที่ 74 นะครับเป็นเขาเรียกว่ารุ่น limited นะครับนักเรียนตำรวจหญิงเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 10 รุ่นนะครับในประวัติศาสตร์ตอนนี้ไม่รับแล้วนะครับหมายถึงว่าที่ตำรวจแห่งชาติเนี่ย โรงเรียนร้อยตำรวจไม่มีนักเรียนร้อยตำรวจหญิงแล้วนะครับไม่รับเพิ่มแล้วนะครับก็คือ เป็น1ใน 10 รุ่นนะครับรุ่น limited หายากนะครับนี่นะครับมาตำรวจประชาชนก็จะมาแจ้งความตรงนี้นะครับก็จะมี พนักงานสอบสวนหญิงนะครับพนักงานสอบสวนหญิงเนี่ยนะครับ เราจะให้เข้าเวรเฉพาะกลางวันนะครับท่านผู้บังคับการท่านมีนโยบายชัดเจนนะครับว่าไม่ให้น้องผู้หญิงนะครับ เข้าเวรเวลากลางคืนนะครับมาก็จะมารับแจ้งความตรงนี้นะครับไม่ว่าจะคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงเวลาไป อะไร ออกไปดูที่เกิดเหตุบางครั้งอาจจะตีหนึ่งตีสองนะครับอาจจะเกิด ไม่เหมาะสมไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ศักยภาพของน้องก็ เป็นสุภาพสตรีนะครับก็เลยผู้ชายเรามีเยอะแยะนะครับเพราะงั้นก็เลยท่านผู้การกำชับเรื่องนี้โดยเด็ดขาดนะครับว่าให้น้องเข้าเฉพาะช่วงกลางวันนะครับ
เป็นตำรวจมืออาชีพทำงานเชิงรุกเพื่อความสงบสุขของประชาชน ลดอาชญากรรมสร้างความปลอดภัยใส่ใจบริการเคร่งครัดวินัยรับใช้ประชาชนดำรงตนในยุติธรรมดิฉันร้อยตำรวจโทหญิงสุธดา มั่นธนรัตน์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนเวรคดี อาญาจราจร ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาประจำวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติค่ะ
เคร่งครัดวินัยรับใช้ประชาชนดำรงตนยุติธรรม ลดอาชญากรรมสร้างความปลอดภัยใส่ใจบริการกระผมว่าที่ร้อยตำรวจโทสุเกรียงไกรใจสุบรรณรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลู ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรคดีอาญาจราจร ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ